ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับฝันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ฝันมีโปรเจกต์ว่างๆก็คือเราจะไปเดินเล่นที่ 7-Eleven กัน แล้วเราก็จะไปคัดสรรเครื่องสำอางนะคะ ที่มีขายอยู่ใน 7-Eleven ณตอนนี้นะ แล้วเราก็จะมา create look แต่งหน้ากันนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเราไปช้อปปิ้งที่ 7 กัน แล้วมาดูว่า make up look จะออกมาเป็นยังไงเนาะ ไปกัน ผลิตภัณฑ์แรกที่ฝันได้มานะคะ ภูมิใจนำเสนอมากเพราะ packaging น่ารักมากนะคะ นี่เลยนะคะ นี่คือกล่อง packaging ด้านนอกนะคะ ที่ฝันได้มาเป็น cushion จาก cathy doll นะคะ สีที่ฝันได้มาคือสี 23 Natural Beige นะคะ เดี๋ยวฝันจะลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะผลลัพธ์ เนียนดีนะ แต่สีนี้อาจจะขาวสำหรับหน้าฝันไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าสามารถกลบใต้ตาแพนด้าได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นี่นะคะฝันลง cushion cathy doll ไปครึ่งหน้าแล้วนะ หน้านี้จะดูได้เลยว่าขาวขึ้น มีความขาวกระจ่างใส แล้วก็รูขุมขนเนี่ยเนียนเลยนะคะ แล้วก็สามารถปกปิดจุดด่างดำได้ในระดับหนึ่งเลยแหละ เป็นไง กริบเลย <laughs> อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้หน้าขาวกับคอไปไกลมากนะคะ จริงๆฝันเป็นคนแบบผิวแทนนะ เอาตรงๆป่ะ แล้วก็ไปมันก็มีเบอร์นี้อยู่เบอร์เดียวเนาะ ต่อมาเรามาต่อที่ item ที่2นะคะ เป็นอะไรที่ฝันกรี๊ดวอลแวร์น่ารักมากๆ อยากจะซื้อมาลองใช้นานแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะพอเดาได้แล้วใช่ไหมว่ามันคืออะไร สิ่งนี้นะคะคือสิ่งที่ดีงามนะคะ ปิ๊ง น่ารักหรือเปล่า เป็นของ cathy doll เหมือนกันนะคะ เป็นรุ่นโปเกมอน cushion blusher ค่ะ ก็คือเป็น blush on แบบ cushion นั่นเอง แต่มาด้วย packaging ที่แบบ ตายดีกว่า ให้ฉันตายดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันน่ารักมากๆนะคะ ปิ๊ง ดูสิคะ น่ารักหรือเปล่า น่ารักมากๆเลยเนาะ อันนี้เขาชื่อตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ ฝันเผอิญไม่ใช่แฟนคลับปิกาจูสักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเฮ้ยมันน่ารักมากเลยอะเขาทำออกมา2สีด้วยกันนะคะ แต่ว่าสีที่ฝันเลือกมาวันนี้นะ เป็นสีเบอร์ 01 นะคะ ชื่อว่า Sugar Pink นะคะ เป็นสีชมพูนมเนาะ คิดว่าน่าจะใช่ เป็นสีชมพูนม น่ารักใสๆนะคะ ทุกคนคะ ดูสิคะ มันเป็น พับอะเป็นรูปโปเกบอลอะ ช่างใส่ใจในรายละเอียดอะไรขนาดนี้นะคะ น่ารักมากๆ พับนี้นะคะ รูปโปเกบอลเนาะ แล้วก็เปิดเข้ามาข้างใน เปิดเข้ามาข้างในก็เดี๋ยวพันจะแกะให้ดูนะคะ นี่มาลุ้นพร้อมกัน โอ้ยสีเป็นยังไง น่ารักมากๆใช่ไหมคะ ชมพูนมนี้เลยนะ เดี๋ยวฝันจะลองสวอชให้ดูที่มือนะคะ นี่ได้เนื้อผลิตภัณฑ์ออกมาแล้ว เหมือนนมเย็นเลย <laughs> สีมันนมเย็นมากๆเดี๋ยวเรามาสวอชที่หลังมือนะคะ เป็นสีชมพูนมเลยค่ะชมพูนมที่ค่อนข้างอ่อนมากๆเลยนะคะฝันคิดว่าสีนี้เหมาะสำหรับคนผิวขาวนะคนผิวขาวอาจจะขึ้นแต่ถ้าคนผิวแทนอย่างฝันนี่นะอาจจะ สีอ่อนไปสักนิดนึงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาลองที่แก้มของเราดูเลยดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ มาลองกันนะคะ นี่ลงแล้วเป็นยังไงบ้างเฮ้ยสีน่ารักออกสีน่ารักนะคะแต่ว่าแนะนำว่าต้องลงแบบเยอะๆนิดนึงอะเพราะว่ามันแบบสีอ่อนมากๆเลยแต่ถ้าคนขาวๆก็ layer เดียวก็น่าจะเอาอยู่นะคะ เดี๋ยวฝันขอโปะอีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> ยังไม่สาแก่ใจนะคะเดี๋ยวขออีกสัก layer หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวนี้เทรนด์กำลังมานะคะฝันแนะนำถ้าสมมติเราอยากดูหน้าเด็กนะให้เราปัดแก้มสูงๆเลยค่ะที่ยิ่งถ้าไปญี่ปุ่นนะฝันไปเห็นมาเขาจะชอบปัดแก้มแดงๆเลยนะแต่เขาจะปัดไปใต้ตาเลยค่ะ เพราะว่ายิ่งสูงเนี่ยจะยิ่งทำให้ดูหน้าเด็กนะคะ มันเหมือนกับเส้นเลือดฝาดธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เราแบบ create ขึ้นมาเองนะคะ อย่าไปบอกใครนะคะโดยเฉพาะผู้ชายนะคะ ต่อไปเราจะลงแป้งฝุ่นกันดีกว่าค่ะแล้วฝันก็แบบมาแหวกแนวมากเลยเพราะว่าฝันไปเจอเจ้านี่ค่ะ ติ้งแป้งธนาคารนะคะแป้งชื่อดังจากประเทศพม่าใช่ไหมอะเพราะว่าเขาบอกว่าสาวพม่าเนี่ยทาแป้งธนาคารทุกวันเลยนะคะถึงมีผิวหน้าที่ขาวใสอะไรอย่างงี้เนาะฝันก็เลยจะมาลองกันค่ะเราจะมาลองกันว่าเฮ้ยมันจะ work จริงหรือเปล่านะที่ฝันซื้อมายี่ห้อ The Leaf ธนาคารนะคะตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะฝันคิดว่านะ มาเรามาลอง test กันเลยนะคะขอดมกลิ่นก่อน กลิ่นฝันชอบนะคะกลิ่นมันออกเหมือนกลิ่นไม้ๆอ่ะแบบกลิ่นธรรมชาตินะคะเดี๋ยวเราลองมา เทให้ดูที่มือนี้เลยดีกว่านะคะ แป้งที่ได้นะคะจะออกเป็นแบบสีเหลืองๆนิดนึงนะ นี่ ดูเนียนขึ้นมาเลยนะคะ ขออนุญาตทาคอด้วย โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะกับลุคที่ได้เนาะฝันคิดว่าหน้าเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็จากที่ cushion มันวาวๆเมื่อกี้เนี่ยมันก็ดูได้ลุค matte ขึ้นนะคะ เพราะว่าเราแบบใส่แป้งลงไปนะคะ แป้งธนาคารอันนี้หรอ ฝันคิดว่า โอเคมากๆเลยนะ เพราะว่ามันไม่หนานะคะ อารมณ์เหมือนทาแป้งฝุ่นธรรมดา แล้วก็แต่ที่ชอบประทับใจมากๆเลยคือกลิ่นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้หน้าเราเนี่ย สีเพี้ยนไปอ่ะ มันหมายถึงเราลงรองพื้นสีอะไรมันก็แบบ เป็นสีเดิมอะนะคะ ชอบกลิ่นอะ ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ฝันรอคอยเรามาเขียนคิ้วกันดีกว่านะคะนี่อยู่มานานแล้วทรมานมากไม่มีคิ้วนะคะจะแบบจะตายแล้ว อันนี้คือยี่ห้อ Beauty Cute นะคะ คือฝันคิดว่ามันน่าจะดีอะเพราะว่ามันไม่ต้องเหลาเนาะแล้วก็มี spoolie brush ให้ด้วยนะ ต่อไปผลิตภัณฑ์จากคิ้วยังไม่จบเลยยังคงวอลแวร์นะคะมีว่า Girl นะคะฝุ่นเขียนคิ้วจากมีว่า Girl นี่หน้าตาแบบนี้เลย เป็นคนที่วอลแวร์กับคิ้วมากคือแบบผลิตภัณฑ์เดียวไม่เคยจบฉันต้องขออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคิ้วเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตเหมือนฝันนะคะ นี่สีประมาณนี้แล้วก็เป็นสีโทนแบบ natural นะคะแล้วก็มีแปรงให้ด้วยดีมากในราคา139 บาทเนาะเขามีสีด้วยอันนี้คือสี01นะคะเบอร์1ฝันขอใช้สีที่สีกลางแล้วกันนะคะสีที่2ในการลงตรงหางคิ้วนะคะ นิดนึงแล้วกันเอาให้มันแบบพอดูมีความละมุนละมุนนะคะเดี๋ยวฝันจะขอใช้สีอ่อนนี้นะคะกับนิ้วมือเลยแล้วกันเพราะว่ารู้สึกผู้แปรงนี้มันจะเล็กไปนิดนึงนะคะฝันขอใช้นิ้วมือกับสีอ่อนสุดทางฝั่งนี้นะคะเราจะมาไฮไลท์จมูกกันค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เริ่มจากหัวคิ้วนะคะแล้วก็ไฮไลท์ลงมาเลย โอเคจมูกมาแล้ว ต่อไปนะคะเราจะใช้ palette เดียวกันเนี่ยกับการแต่งตาเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการแบบเปลือง budget ของเรานะคะเห็นไหม palette นี้ดีงามนะทำได้หลายอย่างนะ ขอใช้สีอ่อนนะคะเป็นการ ขัดเบ้าใช้นิ้วเลย <laughs> ที่ตรงหางตานะคะ ต่อไปนะคะฝันขอใช้สีเข้มสุดนะคะทำเป็น wing ออกมานิดนึงแล้วกันเนาะขอสีเข้มเลยแล้วกัน ต่อไปนะคะเราจะทำเป็นเทคนิคทำตาแมวเหงานะคะก็คือจะแบบหางตกนิดนึงอะไรอย่างนี้มาเดี๋ยวเราลองมาทำกันนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็ ใช้สีเดิมกับด้านล่างด้วยเนาะ เทคนิคการแต่งตาแบบนี้ฝันชอบมากเลยอะมันแบบ ง่ายๆนะคะไม่ต้องมี effort อะไรมากเหมือน effortless beauty อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้านึกอะไรไม่ออกแล้วอ่ะก็จะ มาใช้เทคนิคนี้ มันจะให้ลุคแบบ สาวแบบขี้อ้อนขี้อ้อนนิดนึงเนาะซึ่งแบบขัดกับตัวจริงมาก ต่อไป item สุดท้ายและท้ายสุดเป็นอะไรที่ favorite มากนะคะก็คือสีปากนั่นเองเป็นคนที่วอลแวร์กับสีปากฉันชอบซื้อลิปสติกมากนะคะอันที่ฝันได้มาอันนี้ยี่ห้อ Signature Selfie นะคะ มีใครเคยเห็นหรือเปล่าแบบนี้ ฝันเห็น packaging มันดูดีใช้ได้เลยนะคะแล้วก็แบบ ไม่รู้ที่มันมาด้วยกัน5สีอะแต่สีที่ฝันซื้อมาคือสี01นะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดีกว่า ชอบมากเลยตอนแกะ ตื่นเต้นนะคะ สนุกดีเหมือนกันเนาะทำแบบเครื่องสำอางที่เราไม่เคยใช้มาก่อนในชีวิตอะ ตื่นเต้นอะ มาแล้วนะคะลิปสติก Signature Selfie นะคะ พัสดุอย่างดีเลยไม่กองแกงนะเป็นพลาสติกอย่างดีไม่ใช่กระดาษนะคะสีนี่เบอร์ 01 เดี๋ยวเรามาลอง กันเลยดีกว่านะคะ ฟริงนี่คือสีที่ฝันเลือกมาเป็นสีแบบนูดๆส้มๆนิดนึงนะคะไปได้ทุกงานลอง swatch ที่หลังมือกันนิดนึง เฮ้ยสีสวยนะ สีใช้ได้เลยยู น่ารักปะเบอร์ 01 ไม่รอช้าลงปากเลยจ้ะ ขออีกสักรอบหนึ่ง <laughs> ยังไม่สาแก่ใจอีช้อยนะคะ มาให้คะแนนลิปสติกกันดีกว่านะคะ Signature Selfie สี01เนี่ยฝันให้คะแนนเรื่องสีไปเลยเรื่องสีเนี่ยนะ ฝันขอให้9เต็ม10เลยแล้วกันค่ะแต่เรื่องของ texture เนี่ยมันยังไม่สามารถกลบปากคล้ำได้มากสักเท่าไหร่นะคะหลังจากปาดไป 2-3 รอบแล้วเนี่ยมันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้กลบแบบ completely อะคือถ้าสมมติว่าเฮ้ยฉันต้องการลิปสติกแล้วแล้วแบบเฮ้ยมันงานด่วนฉันก็เลยจะต้องไปงานแต่งงานฉันลืมเอาลิปสติกมาทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบห้างก็ปิดแล้วอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ไป 7-Eleven แล้วก็ตัวนี้ก็น่าจะช่วยคุณได้นะแต่ว่าหลังจากที่คุณกินน้ำกินอะไรไปคิดว่ามันน่าจะหลุดนะคะเพราะรู้สึกมันเป็นเนื้อ sheer แบบน่าจะหลุดง่ายนิดนึงไม่ใช่เนื้อ matte แต่สีนี่สวยมากเลยอ่ะ01คือถ้าจะซื้อก็01นะคะ ดูแบบดูแพงอ่ะดูดีมากๆเลยนะคะ โอเคก็จบกันไปนะคะสำหรับลุคแต่งหน้าลุคนี้นะคะเป็นยังไงชอบกันบ้างหรือเปล่านะคะเชื่อหรือไม่ว่าของทั้งหมดเนี้ยมาจาก 7-Eleven หน้าบ้านฝันเองนะ ไม่ธรรมดานะคะ 7-Eleven เดี๋ยวนี้นะคะคือแบบเฮ้ยมันดีมากมันทำให้ชีวิตชะนีแบบเราง่ายขึ้นนะคะทำให้เราสวยง่ายขึ้นนั่นเองอะไรประมาณนี้เลยเนาะ ก็เนี่ยค่ะจะได้ลุคประมาณนี้เป็นลุคแบบสาวๆน่ารักแบบขี้อ้อนนะคะก็ถ้าสมมติว่าจะให้ฝันแนะนำเพื่อนๆซื้อของที่ฝันซื้อมาในวันนี้นะสิ่งที่ฝันจะแนะนำแน่ๆขอยกให้เป็นผลิตภัณฑ์ของ cathy doll ทั้ง2ตัวนี้เลยก็คือไม่ว่าจะเป็น cushion ตัวนี้หรือว่า cushion blusher ตัวนี้นะคะฝันโอเคกับมันมากๆและการันตีว่าถ้าทุกคนซื้อมาเนี่ยน่าจะชอบเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเชื่อไหมที่ฝันอยากจะแนะนำคือเจ้าแป้งธนาคารนี้นะคะฝันคิดว่าเฮ้ยด้วยราคาที่แบบหลักสิบอายุแล้วแบบมันทาแล้วมันก็รู้สึกแบบดีนะเฮ้ยนี่ไม่ได้อวยนะรู้สึกเหมือนแบบเหมือน counter brand เลยอะมันรู้สึกเหมือน translucent powder ดีๆนี่เองนะคะ แล้วก็ชอบกลิ่นมาก Aroma Therapy คือชอบสุดๆนะคะ ก็ถ้าจะให้ฝันแนะนำเนาะสาวๆ ฝันแนะนำเป็น 3 ชิ้นนี้นะคะ นี่ก็ยังไงเพื่อนๆก็ไปตามกันได้นะคะที่ 7-Eleven หน้าบ้านคุณนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามฝันในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอประมาณนี้เนาะแต่งหน้าให้ฝันพาไปซื้อเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฝันด้วยนะคะ แล้วเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันที่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย